สวัสดีครับ วันนี้ผมไอจาก Ai iT นี่คือคลิปที่มีเพื่อนๆขอกันมาครับ กับการรีวิวแอปพลิเคชันใหม่จากทาง Huawei ที่มีติดตั้งให้เฉพาะใน Huawei MatePad Pro สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้เท่านั้นนะครับ กับแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า HUAWEI Notes ตัวนี้ครับ และที่สำคัญนะครับ คลิปนี้เราไม่ได้มารีวิวแค่ HUAWEI Notes ตัวนี้เท่านั้น แต่ว่าเราจะเอาแอปพลิเคชันนี้เทียบกับแอปเก่าจากทาง Huawei นั่นก็คือ HUAWEI Notepad ตัวนี้ที่อยู่ใน Huawei MatePad Series ข้อแตกต่างของ สอง ตัวนี้มีอะไรบ้าง หากใครที่อยากรู้แล้วก็ไปรับชมรีวิว HUAWEI Notes ในคลิปนี้ไปพร้อมกันครับ เรามาเริ่มกันตั้งแต่การเข้าแอปพลิเคชันกันก่อนนะครับ ด้านซ้ายมืออันนี้คือ HUAWEI Notes ส่วนด้านขวามืออันนี้คือ HUAWEI Notepad ครับ เมื่อเราเข้าแอปพลิเคชันมานะครับ ข้อแตกต่างเลยก็คือตัวของ HUAWEI Notes จะมาเป็นเล่มเลยครับ เราสามารถทำเป็นเล่มต่างๆ ได้ สมมุติว่าใครที่ต้องการทำเป็นสมุดเล่มหนึ่งว่าเพจนี้สำหรับเขียนวิชานี้หรือว่าโปรเจกต์นี้หรือว่างานนี้มันก็จะสะดวกครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของ HUAWEI Notepad เวอร์ชันเก่านะครับเขาก็จะเป็น list พร้อม preview ให้เราเห็นเลยครับ ซึ่งอันนี้คือความแตกต่างในการใช้งาน โดยแอปพลิเคชัน HUAWEI Notepad อันเก่านะครับ จะเป็นการรวมระหว่างการใช้งานโน้ตแล้วก็ Thing to do ต่างๆ ไว้ในแอปพลิเคชันเดียวครับ แต่ถ้าเกิดเป็น HUAWEI Notes นะครับเขาจะออกแบบมาสำหรับการขีดเขียนวาดรูปอย่างเดียวโดยเฉพาะเลยนะครับ HUAWEI Notes เวอร์ชันใหม่นะครับ พอเราเปิดเข้ามาใช้งานเนี่ย เครื่องมือต่างๆ tool ต่างๆ จะอยู่ทางด้านบนทั้งหมดเลยนะครับ และที่สำคัญหากเราใช้งานคู่กับ Huawei M Pencil รุ่นที่ สอง เราสามารถ Double Tap ปรับเปลี่ยนระหว่างการใช้งานดินสอหรือว่าการใช้งานยางลบได้เลยครับ อันนี้คือความง่ายมากนะครับ ส่วนการใช้งาน HUAWEI Notepad นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่าหากเราใช้นิ้วของเรากดเข้ามาเนี่ย มันจะพร้อมสำหรับการใช้ในการพิมพ์อย่างเดียวนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปใช้ดินสออะไรพวกนี้ ก็คือเราต้องมากดที่ปุ่มดินสอครั้งหนึ่งก่อนถึงจะเปลี่ยนมาใช้งานเป็นดินสอได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการขีดเขียนนะครับกับแอปพลิเคชัน HUAWEI Notepad อันเนี้ยเราต้องใช้ดินสอตัวนี้กด plus เข้าไปนะครับเพื่อที่จะใช้งานดินสอได้เลย อันนี้คือข้อแตกต่างกันนะครับ ตัวแอปของ HUAWEI Notes ออกแบบมาที่แบบว่าสามารถพร้อมใช้งานดินสอได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็น HUAWEI Notepad ตัวแอปเขาก็มีการคิดมาครับว่าถ้าเกิดคุณใช้นิ้วแตะเนี่ยก็จะเป็นการพิมพ์ แต่ถ้าเกิดว่าคุณใช้ดินสอแตะเข้าไปเนี่ยก็ใช้เป็นการขีดเขียนแทนครับ โดย tool ต่างๆของ HUAWEI Notepad เวอร์ชันเก่านะครับเขาจะมีการแยกกันครับ คือตัวดินสอเรื่องการปรับแต่งต่างๆ จะอยู่ทางด้านล่างทั้งหมดเลยครับ เราสามารถเลื่อนมาวางข้างๆ อะไรพวกนี้ได้หมดเลยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมมองว่าเขาทำได้น่ารักดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการเปลี่ยนไปใช้การพิมพ์นะครับ เราต้องแตะไปที่คีย์บอร์ดก่อน พอเราแตะไปที่คีย์บอร์ดนะครับ พิมพ์จะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ และเครื่องมือ tool ต่างๆเนี่ยจะถูกย้ายอยู่ที่มุมขวามือครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำ checklist หรือว่าการทำใช้ text box ต่างๆ การปรับ text พวกนี้ก็อยู่ทางด้านขวามือทั้งหมดเลยครับ หรือจะเป็นการ add รูปเข้ามาก็อยู่ทางด้านขวามือบนทั้งหมดครับ หรือจะเปลี่ยนไปใช้เป็นดินสอเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราถือดินสออยู่แล้วเรามีการพิมพ์อย่างนี้นะครับ เราไม่สามารถเอาดินสอของเรามาใช้ในการขีดเขียนได้เลยครับ เราต้องแตะไปที่ตัวเขียนก่อนนะครับ เราถึงสามารถนำมาขีดเขียนได้ อันนี้คือ Huawei Notepad เวอร์ชันเก่านะครับ ส่วนการเปลี่ยนดินสอเปลี่ยนปากกาใช้ปากกาอื่น ก็ต้องมานั่งคลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกสีตามที่เราต้องการได้ ที่เป็นแม่สีอันนี้ให้เรานะครับ หรือว่าจะเป็นสีพื้นฐานตรงนี้ก็ได้เช่นกันครับ อันนี้คือ Huawei Notepad เวอร์ชันเก่านะครับ แต่ถ้าเป็น Huawei Notepad เวอร์ชันใหม่นะครับ เรามาดูกัน เครื่องมือต่างๆก็จะอยู่ทางด้านบนครับ เมื่อเราแตะไปที่ตัวดินสอตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกหัวการใช้ดินสอการใช้ปากกาได้ครับ แล้วก็สามารถปรับขนาด หรือว่าปรับ opacity ของตัวสีดินสอเราได้เช่นกันครับ ส่วนสีนะครับก็มีพื้นฐานให้เราเลือกครับ หรือว่าเราจะเลือกแม่สีต่างๆ ที่แบบมีรหัสให้เราเรียบร้อยเลย และข้อดีที่มีมากกว่า Huawei Notepad เวอร์ชันเก่า หรือว่า Huawei MatePad Series เวอร์ชันเก่าเลยก็คือ เขาสามารถใช้ดูดสีได้ครับ เมื่อเราแตะอันนี้นะครับ เราสามารถดูดสีต่างๆ ได้ สมมุติว่าผมอยากดูดสีภาพหรือว่าสีจากเว็บหรือจากแอปอื่นๆ ก็สามารถทำได้เช่นกัน อย่างเช่นผมมี Huawei พี ห้าสิบ Series นะครับ ผมอยากจะใช้ดูดสีจากภาพที่ผมถ่ายด้วย Huawei พี ห้าสิบ Pro ตัวนี้ ผมก็แค่เปิดใช้งาน Super Device แล้วผมก็เลือกเชื่อมต่อกันครับ เมื่อผมเชื่อมต่อระหว่าง Huawei MatePad Pro กับ พี ห้าสิบ Pro เรียบร้อยนะครับ ผมก็สามารถทำอะไรที่มันสนุกสนุกในการดีไซน์ หรือว่าการขีดเขียนของผมได้มากขึ้น กับการเล่นสีต่างๆนะครับ สมมุติว่าผมอยากจะเข้าแอปพลิเคชันในมือถือของผมเนี่ย ผมก็สามารถใช้ปากกาดินสอของ Huawei MatePad Pro เลื่อนใช้ในการดูได้เลยครับ เรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็คล่องมาก อ่ะผมสมมุติว่าผมเลือกรูปนี้นะครับ แล้วผมอยากได้สีสีประมาณรูปท้องฟ้าอันนี้นะครับ ผมก็เลือกการดูดสีนี่ครับที่ตัวดินสอ แล้วเราก็มาเลือกสีตรงนี้ได้เลยครับปึ๊บ พอผมได้สีผมก็สามารถมาขีดเขียนต่างๆในนี้ได้เลยปึ๊บปึ๊บและที่สำคัญนะครับ อย่าลืมว่า Huawei Note ตัวนี้ก็รองรับการใช้งานแรงกดต่างๆของเราครับ สมมุติว่าอยากการอยากได้เข้ม เราก็สามารถลากเข้มได้เลยครับ หรือว่าเราอยากได้อ่อนนะครับ เราก็สามารถลากอ่อนได้เลยครับ คือมันรองรับแรงกดของเราเนี่ยมากถึง สี่พันเก้าสิบหก ระดับครับทำให้การใช้งานการขีดเขียนการวาดเขียนต่างๆ ของ Huawei Note แอปพลิเคชันนี้กับ Huawei MatePad Pro และดินสอ M Pencil รุ่นที่สองเนี่ยมันเหมาะมือมากๆครับ แล้วถ้าผมอยากได้สีอื่นอีกใช่ไหมครับ ผมเลื่อนดูเลย มีรูปอะไรที่น่าดึงมากอ่ะเช่นรูปนี้นะครับ ผมก็ดึงสีได้ง่าย ๆเลยครับ อยากได้สีประมาณเอ่อตรงสีเหลืองตรงไฟ แอล อี ดี อ่าแล้วผมก็สามารถมาระบาย มาขีดเขียนอะไรตรงนี้ได้เลยครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าอ่ะผมเขียนแบบเละเทะอย่างนี้แล้วอยากจะลบใช่ไหมครับ double tap double tap แล้วผมก็ไล่ลบพึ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 บนี่คือความง่ายครับ สามารถเปลี่ยนระหว่างดินสอแล้วก็ยางลบได้แบบสบายๆโดยที่เราไม่ต้องมานั่งคลิกตรงนี้เลยครับแล้วก็ double tap กลับมาใช้ดินสอเหมือนเดิมแล้วก็สามารถวาดได้เหมือนเดิมครับวาดหรือขีดเขียนส่วนเครื่องมือต่อมานะครับก็เป็นเครื่องมือที่ผมมองว่าน่าจะเหมาะกับสายเลคเชอร์ครับคือมันเป็นเหมือนแบบเป็นแรงเงาอะครับเราก็สามารถแรงเงาอย่างนี้ได้เลยครับสมมุติว่าเราจะเลคเชอร์ text สัก text หนึ่งนะครับมันก็สามารถทำตรงนี้ได้และถ้าเกิดว่าเราต้องการอ่าน พี ดี เอฟ หรือว่าเอา พี ดี เอฟ มาขีดเขียนเพื่อ edit ต่างๆนะครับเราก็สามารถกดบวกตรงมุมขวาบนตรงนี้สามารถ import พี ดี เอฟ ได้นะครับหรือ import image ก็ได้เช่นกันเดี๋ยวผมจะ import image ให้ดูอ่ะอันนี้เป็นรูป พี เอ็น จี ที่ผมทำไว้นะครับนี่ก็เป็นคำนี้ HUAWEI Notes ครับเราสามารถเอาเลคเชอร์นี้มาเลคเชอร์หรือว่าจะระบายสีทับก็ได้เช่นกันครับสีแดงตรงปุ่มนี้นะครับเราก็สามารถก๊อปมาได้ง่ายๆเลยครับนี่โอเคต่อมานะครับเครื่องมือต่อมาก็คือยางลบตรงนี้ซึ่งอย่างที่บอกไปครับเราไม่จำเป็นต้องมานั่งกดตรงนี้ก็ได้เพราะว่าเราสามารถ double tap สลับกันได้ใช่ไหมครับมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายครับสมมติว่าเราทำผิดเราก็สามารถลบได้เลยครับสำหรับเครื่องมือต่อมาจากยางลบนะครับก็คือการ selection ครับ selection นี้ก็คือเวลาที่เราขีดเขียนอะไรอยู่เราอยากจะลบมันทิ้งหรือว่าอยากจะปรับขนาดหรือว่าอยากจะเปลี่ยนคำที่เราเขียนเป็น text ก็ทำได้เช่นกันครับสมมุติเดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ H U A อ่านว่า Huawei แล้วก็ MatePad แล้วก็ Pro โอเคแล้วผมใช้ selection ปึ๊บมามันก็จะมีคำสั่งขึ้นมาครับว่าคุณอยากจะตัดทิ้งหรือว่าอยากจะ copy อยากจะลบหรือว่าอยากจะ resize แล้วก็ convert to text ครับผมจะเลือกเป็น resize ให้ดูนะครับความง่ายมานี่เราก็สามารถปรับให้มันเล็กลงเพื่อเวลาที่เราเขียนเสร็จแล้วเราอยากจะปรับขนาดให้มันอ่านง่ายเวลาที่เราอยากจะกลับมาอ่านโน้ตอันนี้มันจะได้คล่องแล้วก็ได้พื้นที่ในการทำงานของเรามากขึ้นของหน้าโน้ตครับโอเคอันนี้คือการลดขนาดนะครับหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนให้มันเป็น text มันจะได้ง่ายๆเวลาที่เรากลับมาอ่านนะครับก็สามารถ convert เป็น text ได้ครับเห็นไหมครับมันจะอ่านได้ฉลาดมากผมเขียนว่า Huawei MatePad Pro นะครับเขาก็จะเปลี่ยนมาให้เป็น Huawei MatePad Pro แบบ text ให้เราเลยครับแล้วเราก็ copy to text ก็ได้หรือว่าจะเปลี่ยนให้มันเป็น text อย่างนี้เลยก็ได้ครับ นี่เราได้ทั้ง text แล้วก็ได้การเขียนครับ เรียบร้อย ส่วนเครื่องมือต่อมานะครับ นั่นก็คือการใช้ text box ครับ text box เนี่ยเราสามารถปรับขนาดปรับฟอนต์ปรับทุกอย่างได้ตามที่เราต้องการเหมือนเราใช้งาน Office หรือว่าใช้งานโปรแกรมสำหรับการพิมพ์โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งการพิมพ์อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานควบคู่กับ Huawei Smart Magnetic Keyboard อันเนี้ยเราก็สามารถใช้งาน Huawei Smart Magnetic Keyboard ตัวนี้ในการพิมพ์แบบไร้สายได้เลยครับ นี่คือความง่ายที่เราจะได้จาก Huawei Note กับ Huawei Smart Magnetic Keyboard นะครับทำงานไร้สายกันได้ครับ ไม่จำเป็นต้องเอา Huawei ของเรามาแปะคู่กับ Smart Magnetic Keyboard ในการใช้งานอีกต่อไปครับ ต่อมานะครับคือการ insert รูปครับ เราสามารถเลือกรูปต่างๆ มาวางในนี้ได้เลยครับ หรือว่าถ้าเกิดใครที่ใช้งานควบคู่กับสมาร์ทโฟนที่เป็น Huawei ร่วมกันนะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งของเขาเลยก็คือการใช้งาน Super Device นี่แหละครับ ผมสามารถเลือกรูปที่มีอยู่ใน Huawei พี ห้าสิบ Pro เครื่องนี้และโยนเข้ามาใช้งานต่อใน Huawei Note ได้ทันทีในการใช้งานเลยครับพึบ อันนี้คือความง่ายที่เราจะได้จากการใช้งานระหว่างอุปกรณ์ Huawei ร่วมกันนะครับ เห็นไหมเราสามารถโยนรูปมาใช้งานได้เลยครับ ส่วนเครื่องมือต่อมานะครับ มันจะเป็นเครื่องมือที่ง่ายต่อการที่เราสามารถสร้างเชฟ ผมอยากวาดรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับ ตัวแอปมันก็จะปรับให้เป็นสามเหลี่ยมให้เราเลยครับ หรือว่าเวลาที่เราวาดวงกลม เป็นคนที่วาดวงกลมเองไม่เคยตรงครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องมือนี้นะครับ ก็จะทำให้เราสามารถวาดวงกลมได้กลมดิกเลยครับ หรือว่าเราจะวาดเป็นวงรีนะครับ มันก็จะทำเป็นวงรีให้เราเลยครับ อันนี้ก็คือความง่ายและความสะดวกที่เราจะได้จาก Huawei Note นะครับ ซึ่ง Huawei Notepad ตัวนี้ไม่สามารถทำอย่างนี้ได้เลยนะครับ Huawei Notepad เนี่ยจะใช้งานได้ก็แค่การวาดรูปแล้วก็ selection เท่านั้น หรือว่าการ add รูปนะครับ เรื่องการทำเชฟต่างๆ อันนี้ก็ไม่สามารถทำได้ครับ และสิ่งต่อมานะครับก็คือการซูมครับ เราสามารถซูมอย่างเช่นว่าเราต้องการเขียนเวลาที่เราเรียนอยู่นะครับ อันนี้เป็นเป็นฟีเจอร์ที่เมื่อก่อนตอนที่สมัยผมเรียนนะผมใช้ประจำเลยคือผมจะซูมในส่วนที่ผมอยากจะพิมพ์ อยากจะเขียนเองครับ แล้วผมก็สามารถมานั่งเขียนตรงนี้ได้เลยครับ sin cos tan อะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะแบบเป็น ขนาดที่แบบอยู่ในจุดที่เราต้องการที่มันเล็กครับ แต่ว่าเราสามารถเขียนในพื้นที่ที่มันใหญ่ได้ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีครับ และนอกจากฟีเจอร์การขีดเขียนที่เราได้มาแล้วนะครับ เรื่องหน้ากระดาษในการใช้งานเจ้า Huawei Note ก็เพิ่มเข้ามาเช่นกันครับ เราสามารถเลือกหน้าต่างๆ ให้เราได้ครับว่าอยากตีเส้นเวลาที่เราทำงานรูปแบบหนึ่งหรือว่าอยากสร้างเป็นตารางเพื่อใช้ในการทำงานในแต่ละรูปแบบสามารถเลือกได้ครับ และเราสามารถเลือกสีของกระดาษได้ว่าจะเป็นสีขาว หรือว่าจะออกแบบเป็นสีโทนกระดาษแบบสีออกเหลืองนิดนึงครับ หรือว่าสีแบบโทนดำเพื่อแบบรักษาเรื่องของหน้าจอ แล้วก็รักษาเรื่องของแบตเตอรี่ให้มันใช้งานได้นานขึ้นก็เลือกได้เช่นกันครับ อืมนี่ก็คือความสะดวกสำหรับการทำงานในหลาย ๆ รูปแบบครับ เราสามารถเลือกหน้ากระดาษที่เหมาะกับตัวเองในการใช้งานได้เลยครับ ว่าเราจะใช้งานสำหรับโปรเจกต์ไหน ใช้งานเพื่อการขีดเขียน การวาดรูปสามารถเลือกหน้ากระดาษตามที่เราต้องการได้ครับ นอกจากนี้นะครับ เวลาที่เราทำงานประชุมหรือว่าเรียนอยู่แล้วเราอยากจะเลคเชอร์ไปด้วย แล้วก็อัดเสียงไปด้วย ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ผมสามารถกดอัดเสียงตรงนี้ เพื่อที่จะอัดเสียงเวลาที่ผมพูดอยู่ณตอนนี้นะครับ แล้วก็เขียนงานไปด้วยก็ยังได้ครับ และถ้าเกิดว่าเราประชุมเสร็จอะไรเสร็จเราก็สามารถกด stop เพื่อเก็บเสียงของเราได้ครับ ต่อมานะครับ การดูเพจต่างๆ สมมุติว่าเราเขียนมาหลายเพจแล้วเนี่ย เราก็สามารถกดแท็บตรงนี้เพื่อไล่ดูเพจต่างๆ ที่เราเคยเขียนไว้ก่อนได้ เพื่อง่ายในการสวิชขึ้นไปดูข้อมูลต่างๆ ที่เราเคยทำไว้นะครับ โอเค และเครื่องมือสุดท้ายคือเครื่องมือที่จะทำให้เราสามารถแชร์การเขียนของเราในสมุดเล่มนี้ไปให้ผู้อื่นได้ง่ายขึ้นครับ กดไปที่จุด สี่ จุดที่อยู่ด้านบนมุมขวานะครับ และเราจะเลือกเป็น Export ก็ได้ เลือกเป็น Print ก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็นแชร์ตรงนี้ได้เลยครับ ผมเลือกเป็น Export เนี่ย เราสามารถ Export ได้เป็นทั้งภาพแล้วก็เป็นแบบ พี ดี เอฟ ครับ เพื่อความง่ายในการแชร์ให้คนอื่นนะครับ หรือถ้าเกิดว่าง่ายกว่านั้น เราอยากจะแชร์ผ่านตัวเครื่องเราให้คนข้างๆ หรือว่าให้แอปอื่นๆ ก็กดแชร์ ก็สามารถเลือกแชร์เป็นภาพหรือ พี ดี เอฟ ก็ได้เช่นกัน ก็สามารถแชร์ให้คนอื่นได้แบบทันทีเลยครับ อันนี้ก็คือความง่ายที่เราจะได้จากแอปพลิเคชัน Huawei Note ใหม่จากทาง Huawei MatePad Pro สิบเอ็ด นิ้วตัวนี้นะครับ และผมคิดว่าแอปพลิเคชันนี้น่าจะไปอยู่ใน Huawei MatePad รุ่นใหม่ต่อๆไปด้วยเช่นกันครับ เพื่อมาทดแทนเจ้า Huawei Notepad ตัวนี้นะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปรีวิว Huawei Note ณวันนี้ผมก็ต้องขอจบลงไว้เท่านี้ หากใครมีอะไรสงสัยคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ แล้วเรามาคุยกันได้ครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย